คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้เราก็มาถึงคลิปไอ้เลขวิ่งบนเลขดับบน วันที่หนึ่งเดือนสามหกสี่ วันที่หนึ่งเดือนมีนานี่เนาะที่จะถึงนี่เนาะ วันนี้เราก็จะมาแบ่งปันเลขวิ่งบนเลขดับบนเด็ดๆกัน อย่างรอบก่อนๆวันนี้ก็จะมีเหมือนเดิม เลขวิ่งเห็นไหมครับเลขวิ่งเลขดับเลขวิ่งบนเห็นไหมรอบนี้ เลขวิ่งบนสองตัว ผมให้มาเจ็ดกับเก้า เด่นเด่นเลย เลขวิ่งบนสองตัวให้เจ็ดกับเก้า แล้วก็จะมีเลขวิ่งละวิ่งบน วิ่งบนล่างสองตัว มีหนึ่งกับเก้าอีกแล้วครับมีหนึ่งกับเก้า หนึ่งกับเก้าอีกแล้วชนกับเจ็ดเก้าอีกแล้ว แล้วก็จะมีเลขวิ่งบน วิ่งบน ล่างเห็นไหมครับวิ่งบนล่างสามตัว วิ่งบนล่างสามตัว เนี่ยเห็นไหม ก็ได้หนึ่งสองสามได้มาสามตัวเลขหนึ่ง ติดเหมือนข้างบนอีกแล้วติดอีกหนึ่ง วิ่งบนล่างสองตัว เห็นไหมครับ นี่นะครับเลขวิ่งก็พิจารณากันด้วยเนาะเป็นแค่แนวทาง ซื้อรัฐบาลเท่านั้น เราไม่ได้ให้งมงายกันเป็นเพียงแนวทางนะครับ ซื้อรัฐบาลซื้อลอตเตอรี่ เป็นเพียงแนวทางพอเรามีแนวทางแล้วเราก็จะได้มีโชคมีลาภกัน ซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ต้องได้ไปซื้อหลายใบเนาะ พอรู้เลขดับแล้วเลขวิ่งแล้ว ก็จะเจอ เราก็จะได้ตัดที่เลขที่มันไม่ใช่เพราะว่าถ้าไม่มีแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นี่ มันก็จะทำให้เราซื้อเยอะแล้วก็เปลือง อันนี้เรามีแนวทางวิ่งแล้วก็มีแนวทางเลขดับ เลขดับก็คือตัดเลขที่บางครั้งเราคิดว่าเราชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ตัด พอเจอเลขดับเราก็เหลือ ห้าสิบ ห้าสิบ เห็นไหมครับ เลขดับ เลขดับบนทุกหลักรอบนี้ให้สอง เห็นไหมดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็ให้มาสองคือดับหมดเลยนะครับ ร้อยสิบหน่วยถ้ามีเลขสองถ้าใครชอบเลขสอง ก็เอาไว้เหลือสักครึ่งครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เลขดับไม่ดับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ดับร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครการันตีว่าดับร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ เพราะว่าเลขดับ มันมีเข้ามีหลุดแต่เลขดับของผมนี่ เข้ามาปีกว่าแล้วไม่เคยหลุดนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูหลัก หลักร้อยกันเห็นไหม ดับแปด หลักร้อยดับแปดนี่เราก็ตัดทิ้งไปแล้วสองตัวเห็นไหมพี่น้อง เลขสองกับเลขแปดถ้ามาถ้าเราคิดอยู่ในใจว่าจะซื้อลอตเตอรี่ใบนั้นใบนี้ เราก็ยัง ยังยั้งใจหน่อยว่าเออห้าสิบห้าสิบ แล้วก็มาดูหลักสิบกันเห็นไหม ครับหลักสิบหลักหน่วย เป็นยังไงบ้างครับมีเลขสี่เลขเจ็ด แต่รอบนี้ผมก็ชอบเลขเจ็ดนะข้างบนแต่มาติดเลขดับเห็นไหมครับไปติดกับเลขดับไอ้วิ่งบนเห็นไหม คราวนี้เลขเจ็ดไปติดเลขดับวิ่งบนเราก็ตัดเลขเจ็ดทิ้งไปเลย ไม่ต้องไปวิ่งวิ่งแค่ตัวเดียวคือเลขเก้าเห็นไหม เราวิ่งตัวเดียวครับเลขเก้า หรือเลขหนึ่ง เพราะว่ามันไม่ติดเลขดับเหมือนรอบที่แล้วเห็นไหมครับรอบที่แล้วข้างบนดับบน ดับทุกหลักดับทุกหลักแล้วมาดับสิบดับหน่วย ดับอะไรเราก็ตัดทิ้งเห็นไหมก็ไม่มาจริงๆเนาะ ยังไงก็ขอฝาก ติดตามทางช่อง YouTube ได้เลยเลขเด็ดหนานรงค์สูตรหวยพารวยเนาะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามา กดเข้ามาดูกดมา ดูแนวทางยังไงก็ขอขอบคุณนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะยังไงก็ขอสวัสดีครับ